ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้ต้องบอกว่า คุณจะทำงานประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี จะมีการเฉลิมฉลองถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ผ่านมาพอสมควร การงานของคุณนั้นที่เกี่ยวกับความสวยความงาม หรือแม้กระทั่งแฟชั่น หรืออาหาร หรืองานบริการต่างๆ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีแต่ทั้งนี้ก็ขอให้คุณอย่าประมาท แม้ว่างานของคุณในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ก็เพราะมาจากความขยันขันแข็งของคุณ ความเอาจริงเอาจังของคุณ ที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หากคุณละเลยหรือปล่อยมือ หรือประมาทให้คนอื่นรับผิดชอบงานแทนคุณ ก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการงานก็อาจเป็นไปได้ แต่ก็ถือได้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวเรื่องของการงานที่จะทำให้คุณนั้นไม่ว่าจะทำงานทางด้านการเจรจาการติดต่อสื่อสาร หรืองานที่จะต้องทำกันเป็นทีมก็จะประสบความสำเร็จ และคุณก็จะได้เฉลิมฉลองชัยเกี่ยวกับผลงานนั้นๆ ในช่วงเวลานี้ ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีธนูในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้การเงินของคุณนั้นอาจจะยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจแต่ก็ยังดีว่าการเงินของคุณนั้นก็ยังสามารถที่จะทำให้ช่วงนี้คุณหมุนเวียนเงินได้ดี ช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัว หรือของสวยๆงามๆหรือการแต่งตัว หรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่พึงพอใจกับตนเองมากเป็นหลัก อาจจะทำให้การเงินของคุณนั้นสะดุดลงได้ แต่ถ้าหากว่าคุณสามารถควบคุมรายจ่ายได้เป็นอย่างดีแล้ว การเงินของคุณช่วงนี้ก็จะค่อยๆหมุนเวียนต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหา แม้ว่าการเงินของคุณจะไม่ได้อย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ ช่วงนี้หากคุณคิดจะทำอะไรหรือหารายได้ใหม่ๆ ก็ขอให้อย่าลังเล ขอให้ลงมือทำ คุณก็จะมีโอกาสมีรายได้เสริม เพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องของคุณในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีธนูสำหรับช่วงปักษ์แรกในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับผู้ที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากพอสมควร จะเป็นที่ถูกอกถูกใจคน จะพบปะใครก็ให้ความสนใจคุณมากเป็นพิเศษ คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาแบบฟุกๆ แบบไม่ได้ตั้งอกตั้งใจ จะรู้จักกันโดยบังเอิญ ก็จะทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจคุณได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้คุณก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องพินิจพิจารณาและดูและศึกษาคนที่เข้ามาบ้างเล็กน้อยก็จะเป็นการดี ช่วงนี้คุณมีคนเอ็นดูและให้ความสนใจเป็นพิเศษ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้คัดสรรคนที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้ บางคู่นั้นอาจจะมีความคิดที่จะเกิดที่จะเริ่มมีทายาทหรืออาจจะเริ่มมีอยากมีลูกหรืออาจจะเริ่มอยากมีลูกหลานมากขึ้นก็อาจเป็นไปได้ บางคู่นั้นอาจจะได้บุตรหลานโดยไม่ได้ตั้งอกตั้งใจ ก็ถือว่าเป็นดวงดีสำหรับคู่ของคุณที่อาจจะมีความพยายามมาแต่ก่อน แต่ก็ไม่เคยประสบความสมหวังสักที ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสมหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการมีบุตรหลานบริวารเพิ่มขึ้น ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์พอสมควร คุณกับคู่ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีความเอื้ออาทรต่อกัน รักใคร่กันดี แม้กระทั่งมีของฝากของขวัญของรางวัลให้แก่กันและกัน ก็จะยิ่งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน